โอ้โหมันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับผมโอ้ยวันนี้ดวงผมดีจัดเลยฮะโอ้โหหนึ่งหมื่นสามพันเอาแล้วนะครับเอาแล้วคูณสิบห้าโอ้ยหกหมื่นสี่พัน สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผมเกมกัปตันนะครับ Bounty นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้นะครับผมอยู่กันที่หน้าเกมแล้วนะครับรอเกมโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนะเข้าเกมช้าแต่ในเกมไม่รู้เป็นไรนะฮะโอเคตอนนี้นะครับเข้าอยู่ที่หน้าเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมมีทุนที่สามร้อยบาทท่านเองนะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมมาวันนี้ทุนสามร้อยนะฮะเดี๋ยวจัดเลยแล้วกันนะครับไปที่ bet สามสิบบาทไปเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวมาดูว่ากัปตันของเรานะครับผมจะแจกหรือจะร่วงนะครับเพื่อนๆมาลุยกันเลยนะครับผม เฮ้ยโอ้โห free spin คือมาโอ้โห นะครับผม โอ้แต่ละเกม เฮ้ย bet สามสิบแต่ละเกมในเว็บนี้คือแบบปังมากนะครับเพื่อนๆกดทีละรอบเข้าเลยครับเพื่อนๆเอาดีนะครับเอาดี โอ้โหมาแบบนี้แล้วนะครับผม เอานะสู้ปะ มาดีครับก็มาดีครับ อ้าว มาครับสามร้อยห้าสิบเอ็ดบาท เออนะครับสี่ร้อยสามสิบสอง เอาดีครับหกร้อยเจ็ดสิบห้ายังไม่หมดโอเคครับหนึ่งร้อยสามสิบห้ามาอีก เอาเว้ยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มาอีกไหมเรียบร้อยเรียบร้อยมาอีกมาอีกอุ้ยยังไม่หมดครับยังไม่หมดเท่านั้น โอ้ยนะครับสวยๆนะครับเพื่อนๆนะฮะนะ สามพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับนั่นนอน โอ้โห นะครับโหดจัดเลยนะครับผมวันนี้กัปตันของเราโคตรดุเลยครับเพื่อนๆ กัปตันดุมากนะครับวันนี้ เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยละกันเอาหน่อยละกัน เออนะครับผม นะโอ้โหดอกนี้สวยๆนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย เออมา มาดีมาดีมาดี เอาหน่อยเอาหน่อยนะพวกเอาหน่อยนะพวก มาอีกหนึ่งรอบครับอีกหนึ่งรอบ โอเคนะครับก็จบสวยๆนะครับจบสวยๆนะครับไปที่หกร้อยสามสิบสี่นะฮะนะอีกรอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับนั้นๆนะฮะเออนะครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะฮะสองร้อยเจ็ดสิบบาท มาอีกไหมโอ้โห นะครับผม อืม นะครับผม โอเคนะครับผมก็จบไปนะครับผมสิบ free spin นะครับจบไปที่ผมนะที่ หกพันเก้าสิบสาม บาทนะครับเพื่อนๆนะอืม โอเคนะครับผมวันนี้ ทุนสามร้อยบาทไม่พูดเยอะเจ็บคอนะฮะ โอ้โหบวกมา หกพัน นะครับนอนๆกดแค่รอบเดียวบวกมา หกพัน นะครับนอนๆโอ้โหนะฮะสุดจริงนะครับสุดจริงเกมเนี้ย มา ไม่หมดเท่านี้ ขอเบ็ดสี่ร้อยสักรอบหนึ่ง รอบเดียวนะครับถ้าได้ผมเลิกเลย เอ้ยถ้าไม่ได้ผมเลิกเลย ขอรอบเดียวเฮ้ยไม่ไม่ เบ็ดสามร้อยเฮ้ยพอดีเลยอะสามร้อยหกสิบพอดีกับทุนที่มีอยู่เลยอะ เอาเลยมารอบเดียวนะครับถ้าได้ผมเลิกได้ก็ได้ได้ก็ถือว่าดีถ้าไม่ได้ผมเลิกเลยขอกลับบ้าน หกพัน พอนะครับวันนี้ นะอยู่ที่ดวงแล้วแหละนะครับผมลุย เอ้า เฮ้ย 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 ไม่นะ เฮ้ย โอ้โห นะครับผม เบ็ดสามร้อยหกสิบเข้า free spin โอ้โหมันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับผมโอ้โหวันนี้ดวงผมดีจัดเลยฮะโอ้โหหนึ่งหมื่นสามพันเอาแล้วนะครับเอาแล้วคูณสิบห้าโอ้ยหกหมื่นสี่พัน แค่ดอกแรกนะเนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับนอน โอ้โหสุดเกินนะครับสุดเกิน เกินปุยมุยานะครับผม เฮ้ย อย่าบอกว่าฟรีในฟรี โอ้โหนึกว่าฟรีในฟรีนะฮะ ถ้าฟรีในฟรีนี่บันเทิงเลยนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่ามีบันเทิงแน่นอนนะครับวันนี้ เอาหน่อยแล้วกัน เอาหน่อยแล้วกันนะ มาหน่อยแล้วกันเพื่อนเอาหน่อยเดี๋ยวเพื่อน โอ้ยนะครับมารอบเดียวแล้วก็หายไปเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับรอบเดียวก็ชอบนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับนะก็จบไปนะครับผมทุนสามร้อยบวกมาเกือบแสนนะครับเพื่อนๆ โอ้โหผม คือวันนี้ดวงผมแม่งมาว่ะเพื่อนๆนะดวงสล็อตแม่งได้นะครับแต่ว่าดวงฟุตบอลคือแบบ พูดแล้วเศร้านะครับเพื่อนๆโอ้โหแพ้ครับแพ้เรอัลมาดริดหนึ่งศูนย์นะฮะ โอ้โหยิงยิงไปยี่สิบสี่นะครับผม โอ้โหกูตัวนะครับแม่งเซฟเซฟโคตรเยอะนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับผมแก้แค้นกับสล็อตได้แล้วนะครับผมได้มา แปดหมื่น นะครับถือว่าคุ้มแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมว่าขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะผมก็สวัสดีนะครับนะซีซีเดย์นะครับอย่าลืมไปนอนในครับผมนะจะไป
Uh, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.